อ่าคราวนี้ปัจจุบันพอรู้ว่าเหรียญเนี้ยประวัติชัดเจนแล้วรู้ไหมว่าเหรียญเนี้ย เป็นเหรียญสำคัญมากๆของประเทศไทยนะ ประเทศไทยรัฐธรรมนูญสำคัญไหม
สำคัญครับ
เออ นี่ประเทศไทยรัฐธรรมนูญสำคัญไหม สำคัญ คุณเห็นไหม นี่ แล้วเหรียญเนี้ย พอเวลาสร้างเสร็จพิธีพุทธาภิเษกเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ถูกแขวนใช้จนสึกแทบทั้งนั้นนะ ผมจะบอกให้คุณจะเจอเหรียญสร้างชาติสวยๆน้อยมากนะ ส่วนมากจะถูกแขวนจนสึกแทบเหลือแต่แก่นทั้งนั้นเลย ถามว่าเพราะอะไร เพราะเป็นเหรียญที่ นะเพราะเดิมมาไปแจกลูกศิษย์ เพราะเปลี่ยนวัดใต้ไปแจกลูกศิษย์ มีแค่นี้เหรอ
ในกล้อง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 คือ
มีแค่นี้เหรอ เอามานี่โธ่ เอามาเป็นองค์ครูในการดูเหรียญ แพงๆ ได้
ในกล้องในกล้องในกล้องพลิก
อ่าแต่ด้วยความที่ว่า เนี่ย นายทหารท่านนี้บอกว่าเหรียญนี้เพราะเปลี่ยนเสก และ นะ ตกทอดมาถึงเขาอะ ตั้งแต่ยุคนะพ่อเขาเพราะเปลี่ยนเสก เราก็เอาเฮ้ย เอานะช่างผมก็เอามาลงไลฟ์สดในตอนนั้น ผมมาเป็นคนที่คุณไม่ต้องคิดเรื่องการซื้อขายพระผมเป็นคนความสุขของผมอะคือการ ได้รู้ในพระ ที่คุณเห็นเหรียญนะแล้วคุณไม่รู้อะไรเลยอะ ไม่ไนโอไม่มีความสุขหรอกแต่พอรู้ว่าเหรียญนี้สร้างปีแปดสามอะความสุขเพิ่มขึ้น
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ รู้ว่าเหรียญเนี้ยเพราะเปลี่ยนเสกเพราะเดิมมาไปแจกลูกศิษย์เพราะผินโพกูเพชรบุรีไปแจกลูกศิษย์ความสุขเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ เป็นไง อ่ะอันนี้ผมว่ากล้าพูดนะว่าเหรียญเนี้ยผมเป็นคนที่นำมาเล่น มาบอกกล่าวก็โดนด่าอยู่พักหนึ่งเหมือนกัน แล้วปัจจุบันเหรียญเนี้ย ผมเห็นไลฟ์สดเซียนเหรียญทั่วประเทศเอามาลงกันหมดเลย คือเหรียญเนี้ยสมัยก่อนเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมโอ
ครับ
โอ้ยเหรียญนองเลือด ไอคนพูดคนแรกนี่มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ก็เหมือนที่บอกหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงเตะบาทอ่ะ อ่าวัดตากล้องสร้างพศ สองสองสอง ห้าโอ้โห อ่าเหรียญนี้ สมัยก่อนเหรียญเนี้ย ไปถามเซียนพระเซียนพระพูดอะไรเหรียญนองเลือด ปีสองสี่เจ็ดห้า เออ เหรียญนี้สร้างสองสี่เจ็ดห้าไม่ได้ เพราะปีสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย ยังไม่ได้สร้างอนุสาวรีย์ ใช่ไหม นะฮะ เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้า ให้มีรัฐธรรมนูญแห่งประเทศไทย เออ เราจะได้ยินคำนี้เลยเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้า ให้มีรัฐธรรมนูญแห่งประเทศไทยถูกไหมโอ
ครับ
แล้วตอนนั้นสร้างอนุสาวรีย์แล้วเหรอ
อืม
โอไปเอาเหรียญสร้างชาติโน้ยมาทั้งหมดสิ
ได้
นี่โอ ได้ เหรียญนี้สร้างในปีสองสี่แปดสาม
ไม่มี
ไม่ใช่เจ็ดห้า ไอ้เรื่องเหรียญการนองโลกนองเลือดอะ ต้องบอกว่า คือคนที่รู้เขาจะพูดกันไหมคำนี้ พูดมาจากคนที่ไม่รู้ พวกเซียนไปพูดพระอยุธยาเป็นพระกูแตกไม่เก่งราคาเลยตกลงมานานก็นั่นไงพี่ทรงยศถูกไหม เออทั้งทั้งที่อาณาจักรอยุธยาเนี่ยเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ถูกไหม นั่นแหละครับเหรียญเนี้ย สร้างในปีสองสี่แปดสามหรือใครจะเถียง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่คุณเห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นหน้าตาแบบเนี้ย สร้างเสร็จปีสองสี่แปดสอง เป็นไปไม่ได้หรอกครับสองสี่เจ็ดห้าเปลี่ยนแปลงการปกครองปุ๊บ จะสร้างเหรียญนี้เลยแล้วจะรู้ว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยหน้าตาจะเป็นยังไงเป็นไปไม่ได้ นะการจะสร้างเหรียญ ต้องถ่ายรูปจากอนุสาวรีย์ที่เขาสร้างเสร็จแล้ว นี่ ไอเหตุการณ์นองเลือดนองเลือดนั่นคือ คือมันมันมันเกิดจากคนไม่รู้ไปถามคนเมา อ่าคราวนี้ปัจจุบันพอรู้ว่าเหรียญเนี้ยประวัติชัดเจนแล้วรู้ไหมว่าเหรียญเนี้ย เป็นเหรียญสำคัญมากๆของประเทศไทยนะ ประเทศไทยรัฐธรรมนูญสำคัญไหม
สำคัญครับ
เออ นี่ประเทศไทยรัฐธรรมนูญสำคัญไหม สำคัญ คุณเห็นไหม นี่ แล้วเหรียญเนี้ยพอเวลาสร้างเสร็จพิธีพุทธาภิเษกเหรียญนี้เป็นเหรียญจะถูกแขวนใช้จนสึกแทบทั้งนั้นนะ ผมจะบอกให้คุณจะเจอเหรียญสร้างชาติสวยๆน้อยมากนะ ส่วนมากจะถูกแขวนจนสึกแทบเหลือแต่แก่นทั้งนั้นเลย ถามว่าเพราะอะไรเพราะเป็นเหรียญที่ นะเพราะเดิมมาไปแจกลูกศิษย์ เพราะเปลี่ยนวัดใต้เอาไปแจกลูกศิษย์ มีแค่นี้เหรอ
ในกล้อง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 คือ
มีแค่นี้เหรอ เอามานี่โธ่
โอ้
ถามว่าเวลาที่ผม
นี่ นี่ไม่โหนะนี่แบ่งพื้นที่ไปเยอะนะถ้าเกิดดูนะ
เห็นไหม เหรียญเนี้ย สวยๆเหลือน้อย ถูกแขวนใช้ทั้งนั้น
มีเหรียญกลมที่มีพศอยู่ข้างหลังอะ
ให้รู้ไว้เลยนะว่าพระอะไรนะ ที่ถูกแขวนใช้อ่ะ อ่าแสดงว่าเหรียญนั้นอ่ะเป็นเหรียญที่ คนเขามั่นใจว่าว่ารู้พิธี เนี่ยดูดิ ถามว่าผมซื้อเยอะขนาดนี้เพราะอะไร นี่เหรียญที่พ่อเดิมมาไปแจกลูกศิษย์ เพราะผินวัดโพกรุเอาไปแจกลูกศิษย์ เพราะเปลี่ยนวัดใต้เอาไปแจกลูกศิษย์
น้องเด่นมีจานด้วยนะ
อ่าที่มาของเหรียญเนี้ย นะผมไปเจอนายทหารเมืองกาญ นะ เขาบอกว่าเหรียญเนี้ยเพราะเปลี่ยนเสก งงไหมโอ
อืม
เนี่ยเขาบอกเหรียญเนี้ยเพราะเปลี่ยนเสก ไอเราผมถามจริงถ้ามีใครมาพูดกับคุณแบบนี้คุณเชื่อไหม ก็ต้องหัวเราะในใจใช่ไหม
อืม
เออ ครับ แต่คนพูดดันเป็นนายทหารไง
อืม อืม เห็นว่าวิธีสำคัญก็จะไปเสก
อ่า เขาเป็นนายทหาร แต่สาเหตุที่ผมอะซื้อเหรียญนี้จากเขามาเพราะอะไรไหมโอ
อืม
เราอะ มีความเข้าใจว่า ถ้าส่องเหรียญนี้ได้ก็ดูเพราะคงมากระพร้อมได้ไง
อืม
ก็ดูเพราะเงินนายหอมรุ่นแรกได้ไง
อืม
คือเนื้อลมดำและลมดำเนี่ยมันบ่งบอกยุค เอามาเป็นองค์ครูในการดูเหรียญ แพงๆได้
ในกล้องในกล้องในกล้องพลิก
อ่าแต่ด้วยความที่ว่า เนี่ย นายทหารท่านเนี้ยบอกว่าเหรียญนี้เพราะเปลี่ยนเสก และ นะ ตกทอดมาถึงเขาอะ ตั้งแต่ยุคนะพ่อเขาเพราะเปลี่ยนเสก เราก็เอาเฮ้ย เอานะช่างผมก็เอามาลงไลฟ์สดในตอนนั้น ผมมาเป็นคนที่คุณไม่ต้องคิดเรื่องการซื้อขายพระผมเป็นคนความสุขของผมอะคือการ ได้รู้ในพระ ที่คุณเห็นเหรียญนะแล้วคุณไม่รู้อะไรเลยอ่ะ ไม่ไอโอไม่มีความสุขหรอกแต่พอรู้ว่าเหรียญนี้สร้างปีแปดสามอ่ะความสุขเพิ่มขึ้น
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ รู้ว่าเหรียญเนี้ยเพราะเปลี่ยนเสกเพราะเดิมมาไปแจกลูกศิษย์เพราะผินโพกูเพชรบุรีไปแจกลูกศิษย์ความสุขเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ที่
แล้วถ้ารู้ว่าเหรียญเนี้ยเพราะจาดเพราะจงเพราะคงเพราะอีเพราะดิ่งเพราะดีเพราะจันเพราะลุงท่ากระบือเพราะผินโพกูเพราะเดิมหนองโพเพราะเปลี่ยนวัดใต้เพราะพิงมาประกอบเสกความสุขเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม พี่วราพลเขาบอกว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นศูนย์กลางของประเทศไทย
ถูก
สมมติว่าจะไปน่านหกร้อยกิโลต้องนับจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ถูก
อืม เป็นศูนย์กลางของประเทศนะ
นี่ จุดศูนย์กลางของประเทศคืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย คุณเห็นไหม อ่ะ บางคนก็จริงเหรอจริงเหรอ จริงเหรอจริงเหรอจริงไหมอ่ะมา ถ้าคุณไม่ซื้อไม่มีคุณไม่รู้หรอก วันนี้ถือเป็นวันที่เราได้เห็นได้รู้ได้มี
และหายากมากเลยนะ
นี่ ที่ระลึก งานฉลองรัฐธรรมนูญประเทศไทยโอ
อืม
ติกระบอกห่วงเชื่อไหมนะ
หายากมาก
แทนละแทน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 แฟบ สบู่ยาสีฟัน
โอ้โห
สองสี่แปดสาม สองสี่แปดสาม
อืม ปกติจะเจอจะเสมานะโอ้โหนี่คนหายากเลย
ผมคิดว่าคลิปวันนี้เอาไปลงไว้ในช่องอ่ะ คนที่ชอบ ผมเชื่อพี่รันจีคนหนึ่งชอบพี่วราพลชอบใครที่ชอบในการศึกษาพระเครื่องอ่ะ วันนี้ถูกใจแหละได้ดูไลฟ์วันนี้ เห็นไหม เราเคยเห็นแต่เหรียญแบบนี้ไม่มีพศ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีพศครับคือสองสี่แปดสาม อะไรที่ผมนำมาบอกกล่าวเนี่ย นะผมไม่ได้นอนหลับฝันแล้วมาคิดเองเองได้หรอกครับ เพียงแต่ว่าถ้าผมอยากจะรู้อะไรอ่ะ ผมรับซื้อ นี่ผมก็ซื้อมา แล้วผมซื้อทุกสภาพด้วยนะโอ
อืม
ประเด็นคือไม่ใช่แค่ซื้อสวยนะซื้อทุกสภาพ ซื้อทุกสภาพเพื่อให้รู้ว่าคุณรู้ไหม ว่าเหรียญเนี้ย เป็นเหรียญที่ ถูกแขวนใช้ทั้งนั้นเลย ถ้าเหรียญที่มีการแขวนใช้แสดงว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญ
มีประสบการณ์
ที่คนเชื่อมั่น
อืม ลูกไก่ไม่เคยเห็นเลยครับ
อ่า
หายากผมบอกเลยหายากมากลูกไก่
นี่ ขนลุกปะ แปดสามปีเดียวกับเหรียญพ่อพิงมาประกอบ นะครับแล้วรู้ได้ไงว่าเหรียญเนี้ย พ่อเดิมเสกโอ
อืม
ผมเคยได้เหรียญที่จานนโมพุทธายะจานพ่อเดิม
อืม
จานใต้รูปหล่อ คนเพชรบุรีใครเคยได้รับแจกเหรียญนี้จากพ่อผินโพกรุ พิมพ์ด้วย
คือเขาละเอาแต่หลวงพ่อบางทีก็จานเพิ่มก็แจกลูกศิษย์
เอ้ยอันนี้ที่จริงโอ คือตอนนั้นน่ะเหรียญที่ที่ถูกใช้เยอะเนี่ย เพราะอาจจะแจกทหารไปรบสงคราม
อืม
อ่า แล้วที่สำคัญน่ะสิ่งหนึ่งที่ผมรับรู้มาคืออะไรรู้ไหมโอ
นะครับ
สมัยก่อนโรงเรียนในร้อยอ่ะ
อืม
ที่อยู่ที่ห้วยจระเข้อ่ะ ก่อนจะไปอยู่สัมพานนะอยู่ห้วยจระเข้ก่อนนะ
อืมอืม
เอ็งเรียนมาด้วยเปล่า
เรียนครับ
นั่นแหละ สมัยก่อนโรงเรียนในร้อยอยู่ตำบลห้วยจระเข้ นี่ แขวนเหรียญนี้กัน